ออกน้ำไม่ได้ ยังไงวะ หลอกพวกคนใหญ่คนโตง่ายนะ แต่ดีแหละเราไปศึกษาวัฒนธรรมเขา ดูได้เลยครับ ไม่ต้องซื้อก็ได้
ลุงมีเรื่องพึ่งเปล่า
ไปแล้วพี่ฮะ
เรื่องพึ่งอะค่ะ
เรื่องพึ่งก็มีคุยไม้ป่าแล้ว มันมีแต่พวกไม้บ้านเนี่ยที่อย่างเงี้ยครับเครื่องพึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีออเดอร์เหรอ
ได้
หรือว่าจะซื้อเอง นี่ไงเครื่องพึ่งเยอะแยะ
ซื้อไปฝากนาย
นี่ไงร้อยเดียว
ไหนคะ
นายพลหรือนายอะไรอ่ะเนี่ยเครื่องพึ่ง
อ๋อโอเคเอาสักสองเลยค่ะ
ติดมามีถึงว่าวะ
ดีนะเนี่ยโชคดีมากเลย เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่หนูจำได้ไหมที่หนูมาถามไว้อะแล้วทีนี้
จริงพี่ อ๋อ
ไม่ได้มา โอ้โหพี่ต่อ
มีแต่เอื้องคำว่ะ อีกตอหนึ่งอะเหรอหาไม่เจอแล้วอ่ะ เอามาตอเดียวเหรอวะ น่าจะใช่นะ เอาสักสองเลยเหรอเมื่อเช้าจะหยิบมาแล้วล่ะ
ไปไล่จากเกซามา
ถามอะไรอ่ะ
ก็ถามพี่ใจว่าล็อกที่เท่าไหร่เจ๊ใจก็โยนมาให้พี่หยก
จอมเกียรติอะไรนั่นล่ะเตี๋ยวอ่ะ
เสร็จแล้วพอถามพี่หยก
มีอันเดียวเนี่ยน้องจ๋า
ถามพี่เบนก็ไปไล่จากเกซามาก็ไล่ขึ้นมา
มีอันเดียว มีไหมครับ มีเรื่อง ไอตอนเอามาเยอะก็ไม่มีคนถาม นะ เรื่องข่าวเรื่องขึ้น
จริงไหมล่ะพี่เบนพี่เบนลองดู
ต้องใช้สองอันเหรอ
แหงนดูข้างบนอ่ะพี่เพราะว่าพี่หยกแขวน
มีแล้วพี่ อย่างเงี้ยมีอันเดียวเนาะ
เหมือนจะอีกนะ
ใช้คู่เหรอ
ใช่ ก็น้อยไปไง
ไม่น่าเชื่อนะถ้าเครื่องทำเครื่องพึ่ง
จะทำด้วยฮะ
ที่หยิบ แล้วเมื่อเช้าเหมือนจะหยิบมาอันหนึ่งนะ
อะไรเนี่ย
อะไรวะ
เมื่อเช้ามีมั้ยพี่เบนลองดูดิ
เสียดายที่บ้านอยู่ตรง อบต
พี่เบนตรงตะกร้านั่นยังไม่ได้ออกมาอีกนะ
ไหน
พี่หยกยังไม่ได้ออกมาเลยตะกร้านั่นน่ะ
ไม่มีแล้ว นี่ไงเครื่องทำที่ โลเลยนะ
จากปทุม
กว่าจะมาถึงเนี่ย มันมาจากเมืองกาญบ้าง
จริงเปล่า เนี่ยค่ะ
ที่ไหนว่าเอื้องคำอ่ะมีที่ไหนบ้างแม่สอด แม่ฮ่องสอนก็มีทุกที่ฮะ
ค่ะ
ทางใต้ก็มี
ดอกสีอะไรครับ
ดอกสีเหลืองครับ
เป็นชั้นๆเลยนะแบบพื้น
ออกปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ออกทียาวประมาณฟุตนึงอ่ะ
คนหนึ่งเหรอ
แล้วจะหอมมาก เนี่ยอันนี้หอมสุดเอื้องคำ
อันนี้ใกล้ออก
เรื่องคำ
อันนี้ภาคเหนือของประเทศไทยเยอะ ใช่
ใกล้ออก
ปัจจุบันพบน้อยมากเพราะว่าเขาเผาป่ากันหมดแล้ว
โอ้
นะเขาเผาป่า
ค่ะ
ปลูกไร่ปลูกมันหมดแล้ว
อ่า
ไม่ค่อยเหลือแล้วล่ะต้นไม้อ่ะ
อ๋อ
พบได้ที่บ้านพ่อค้า
ส่วนมาก ดอกไม้ด้วยนะฮะเห็นเปล่า
มัคคาร่าขายไม้กำด้วยนะคะ
อ๋อไม้กำ
กำเท่าไหร่พี่โย
ไม้กำไหว้พระค่ะกำละ25 บาทค่ะ
ไม่ต้องไหว้พระหรอกเอาไว้บนโต๊ะอาหารก็ได้
ไหว้พระก็ได้ เออโต๊ะอาหารก็ได้
จัดแจกัน
บนที่นอนก็ได้ไหว้เมียก็ได้
ใช่ ใช่
บูชาเมียบูชาอะไรก็ได้หมดเลย
<laughs> อยู่ที่ว่า ถ้าเราจัดโต๊ะอาหารอะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยค่ะเพราะว่า
ดอกอยู่ได้2 อาทิตย์บอกเขาไปเลย
อย่างเงี้ยอยู่ได้นานอยู่ได้
2 อาทิตย์มาซื้อทีได้
เป็นสิบสิบวันเลย
มีร้านนี้ร้านเดียว
แล้วยิ่งแบบเป็นอย่างนั้นนะเป็นกิ่งนั้นนะคะปลูกได้รากออกง่ายค่ะ
ใช่ เออ ฮะ
ปลูกง่ายด้วย
อันนี้
222 บาท
อันนี้เขาเรียกกล้วยไม้สายพันธุ์อะไรคะ
อ่าใช่ค่ะพวกเนี้ยมอคคาร่าอย่างนี้แหละค่ะ
ค่าบรรยาย 22 บาท เปล่า
อ๋อ
ใช่
200ยั่วนั่นแหละ
อย่างนั้นอย่างที่ข้างหน้าที่ป้าผสมกันอะ
นี่มาจากบริษัทไหนฮะเนี่ย
หลายๆสีอะแต่วันนี้เขาส่งสีนี้มาเยอะ
ฮะอ๋อเจ้าหน้าที่นี่เอง
อ๋อ
ส่งสี
โอ้โหตัวไข่
อันนี้
หน่วยงานนี้มา
อยู่ได้หลายวันป่ะ
หรือว่าตรง
อยู่ได้ประมาณ10 กว่าวัน
ตรงนี้ค่ะ
ใช่
อ๋อของจตุจักรเองนะดี
ได้ประมาณ10 กว่าวันเลย
อยู่ในงานนี้ยังมีอะไร
มัคคาร่า
สีสันหน่อย
ชื่ออะไรนะมัคคาร่า
บางที่ไม่เปลี่ยน
มัคคาร่า
มัคคาร่า
แต่ปีนี้ดีนะน้ำไม่ท่วมนะเก่งนะผู้ว่าเรา ตกมากๆไม่เห็นมันท่วมเลย
เหลือง
อันนี้
ถือว่าโอเคนะ
อ่อนค่ะ
อันนี้คือสีเหลืองอ่อน
ใช่และอันนั้นสีม่วงไอ้ม่วงมันจะลายเดียวกันเห็นไหมจุดจุดลาย
บางคนก็ทำเป็นใช้โฟมนะ
อ๋อค่ะ
เดียวกัน
อันนี้นี่มีชื่อเรียก
อ่ะ
ธรรมดา
ว่าอะไรครับเนี่ย
มัคคาร่าแต่จริงๆมันมีชื่ออ่า
ฮะ
ต้องถามพี่เบนอีกทีหนึ่ง ตระกูลบัคคาร่า
ตระกูลบัคคาร่า
แต่มันจะชื่อของเขามันจะมีชื่อนี้ชื่อนี้อะไรเงี้ยเราต้อง search ใน Google อีกทีหนึ่ง
นี่คนจะเลือกแกเป็นล้านแกเก่งจริง
อันนี้อยู่ได้กี่วันนะ
ประมาณ 10 ประมาณตอนนี้ก็เหลือประมาณ 9 วัน
แกไม่ได้เก่งแบบแกไม่ได้ขี้นะ
9
9
เพราะเรา
วัน
วันนะ
ตัดเย็นวันจันทร์
เอาไปจัดใส่
แกมีบารมี
ใช
แจกันได้ไหว้พระ
นะไม่เก่่งไม่ใช่
ใช่
ใช่
ได้
เก่งต้องมีบารมี
เราตัดเย็นวันจันทร์
จัดแจกันอาจจะสวย
เก่งอย่างเดียวไม่พอหรอก
ค่ะ จัดได้วางบนโต๊ะก็ได้ไหว้พระก็ได้อะไรได้ทั้งนั้น
ลูกน้องต้องรักด้วย ประชาชนต้องศรัทธา
ค่ะ
ใช่
อันนี้ขาย เท่าไหร่เนี่ย
เราจะขายกำทำกำละ25 บาท
ภูเก็ตคนเดินตามเป็นทัวร์เลย
กำละ 25 บาทก็
ค่ะ
อ๋อก็โอเคนะ
ถ้ารับมาเรารับมา 20 แล้วเราได้กำไรแค่5บาทเอง
มีงานทำเนี่ยมาเดินตาม 50 กว่าคน
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย
คนเก่านะ
อันนั้นลูกค้าเอาละครับ <laughs> ถ้าเมื่อก่อนรับมา
มาสำรวจตลาดเนี่ยมา 50 คน
15บาทมันจะถูกตอนนี้ดอกไม้มันแพง
เดินตามเป็นทัวร์เลย
ค่ะ
ค่ะก็เลยเขาขึ้นเราก็เลยขึ้น5บาทเราไม่ได้ขึ้นเยอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
โยงจะสัมภาษณ์มากเลยติดคุก
ใช่
มีคำว่าจังหวัดใช่ไหมท่านารีหมดแล้วปลูกกับ หินกับถ่านนะฮะ ข้างล่างใส่โฟมบอกเข้าไปอย่าใส่ดินนะใส่ดินตาย ออกปีละ2 ครั้ง
ปีละสองครั้ง
กล้วยไม้ เนี่ยฮะเยอะแยะไปหมดแล้ว เนี่ยช้างก็มีนะขายได้หมดเนี่ยแคทริยาก็มี ขายแค่100 เดียวพอ ทุกอย่าง100ชอบไหมครับ100
ครับ
เอาอีกเปล่า
เอาอีกครับกำลังดูอยู่ครับ
ดีมาก
ขอเล็งก่อน
เอามาดูข้างในได้เสียตังค์ก็เยอะ
ดูเฟิร์นเฟิร์นอะไรนะ
มีเยอะเลยนี่แคทริยาก็มี
ข้าหลวงเฟิร์นข้าหลวง
กำลังมีดอก 100พอ
สวยนะกอใหญ่นะ
อันนั้นไม่ได้150อันนั้นเอาไว้ไลฟ์สดขาย ขายไม่ออกก็ไลฟ์สดขายแป๊บเดียวก็หมดแล้ว เกียดทำ เนี่ยฮะดูได้ฮะขายได้หมดเลยครับ ทางร้านนี่ไม่มีอะไรผิดกฎหมายนะครับ มีทะเบียนหมด
อันนี้150เหรอเลย
ไหนอ๋อใช่ครับเข็มแดง150ไอยเลศ101ช้าง101
แล้วสีม่วงเนี้ย
ฮะ เข็มม่วง150
ที่สองต้น200
3ต้น400 150อ่ะ3ต้น400 3ต้นถ้าเอาไซส์เล็กให้ได้นะอย่าเอาไซส์ใหญ่
แล้ววันด้าตรงนั้นเท่าไหร่คะ
ไหนคะ
วันด้าที่ขายยา
อ๋อแวนด้าเหรอพี่หยก
350ค่ะ
ตกใจ
ต้นเดียว
คนละร้านนะต้องบอกคนละร้านกัน
เมื่อไหร่ต้นเดียวแล้ว300ก็ได้จ้า
แวนด้าอะไรพี่อ๋อ
ด้าอะไรสีอะไร
สามปอย
แต่พี่กิ๊ฟเขียนว่าเวนด้า
อันนี้อะไรนะคะ แคทเทียเหรอคะ
ใช่ครับแคทมีตั้ง 3-4 สีฮะ
อ๋อ
มีแดงมีชมพู
ฮะ
มาเลย
โอ้โห
200 พอนะ
นะเห็นไหมล่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเรียกลูกค้าให้ได้คนเอาคนเอาเลยเห็นป่ะ
ลองเสียดอะไรก็เสียว่ะ
กินก็เรียกแล้ว
ช่วยแบ่ง
ช่วย
ช่วย
วันเกิดเขา
แบบนี้
แต่นี่พี่ก็เรียกลูกค้าเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เข้าร้านต้นไม้ไปแล้วนะ
จะ2 เมตร
กอละ150
หมดเนี่ยทั้งกอเลยอ่ะ
โอ้โห
มาเอาได้10 กอแถม1
10กอแถมหนึ่ง
10 กอแถม1เว้ย
<laughs>
เอาไปโปะต้นไม้
เปิดบิลเลยค่ะ
โยนตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้นอ่ะ อย่าไปตากแดดพอ
เปิดบิลด้วยที่เท่าไหร่
บางคนไม่รู้ว่าไปโยนใส่เอาไปโดนตากแดดตาย อยู่ลำไรอ่ะ เฟิร์นข้าหลวงหลังลาย
อ๋อ นี่ไง
เห็นไหม เป็นลายเหมือนงูหักงูจงอางเลย
อื
เนี่ยสปอร์มันครับ
ม
นั่นคือลูกหลานในอนาคตไงลูกหลานในวันในข้างหน้า ถ้ามีโอกาสปลิวไปอยู่ในสิ่งที่มันดีๆมันก็จะเติบโต แต่ถ้าปลิวไปอยู่ในสิ่งที่เลวร้ายอ่ะแม่งก็จะตาย กลายเป็นภัยสังคมในอนาคตนะ อยู่ในดงยาเสพติดดงไอ้พวกคลองเตยสลับ ที่ยังหาไม่ถึง 3,000
นี่สีนี่ก็สวย ก็กำละ 25 บาท
ตายหาแล้ว นั่งเครียดอยู่แล้วเนี่ย
เอ้ยเขาเอาสีผสมกันนี่
ลูกน้องก็เอาอะไรไปก็ไม่รู้ โรคเรื่อยไปแล้ว
เรื่อยเอาไปเฉย
ไอ้เหี้ย
กำใหญ่อยู่เอาไปจัดใส่
ไอเราก็ได้ว่ามันเป็น
แจกัน
ที่แถวนี้
เอาไปข้ามวันเลยไม่รู้อยู่ในซอกนี้
เอาถือ
แต่ตอนบ้านไปหาแล้ว
หรือเปล่า เฮ้ยวันนี้มันหายทั้งแก๊งเลยนะ
เจ๊สาวบอกมันไปทำงานมันเอาไปด้วย
อ๋อ
ไปถึงบอกว่า
หาเงินให้จ้า
อ๋อ Сколько?
มาเอาไปได้อีก
Price.
ไหนฮะแคทตัวนี้เหรอไม้โบราณ 200 ล้านเป็นไม้หายาก
Hello my friend.
เป็นแคทคือพันธุ์พื้นเมืองของ เวเนซุเอลาครับ ลุ่มแม่น้ำ มิสซิสซิปปี ดอกมันจะไม่สวยหรอกแต่มันจะหอม อยู่อีกซีกโลกหนึ่งอะฮะ เปรูชิลี นั่นแหละ
เดี๋ยวเดินกลับมา
อ๋อเป็นตระกูลเขาแก่ครับ300หมดแล้ว ถ้าจะยกแผงได้เลยฮะ300มี3ชนิด ชนิดละ100มาดูได้เรื่อยๆนะจ๊ะ
พี่กิฟดูในไลน์มันชื่ออะไรต้นเท่าไหร่ ไอคอนเนี่ย
พี่ ใส่แว่นตาดำนึกถึงหนังการ์ตูนเรื่องนั้นเลย
มอนสเตล่าไทคอน
อาราเล่ เป็นมนุษย์ ต่างดาวอ่ะ
ก้านส้ม
เออใช่การส้มด่าง
ก้านส้มด่าง
ที่มี 2 ตัวนะที่ส้มๆอ่ะ
ใช่
ด็อกเตอร์สลัมอยู่ไหมอาราเล่นะเคยดูใช่ไหม ตายแล้ว อาห้อยอาห้อยเห็นไหมจำได้ไหม มันก็ดีนะหนังการ์ตูน มีซูเปอร์แมนด้วยนะ มีซูเปอร์แมนด้วยนะ แล้วก็มียายแก่ๆแจกกินหมาก ให้กินขนมอะไรเนี่ยฟันหัก ใช่ไหม ก็โผล่มา จำแม่นเลยดิแฟนพันธุ์แท้ อาราเล่ด็อกเตอร์สลัมนะ
ไปถ่ายอย่างนี้สิ
นี่ นี่ใบชมพูนี่
สีขาวชมพู
ใบชมพูด่าง
ใช่หัว20
550นะเนี่ยชมพู
ปลูกได้เลยให้ผมจะเตรียมปลูก
ไม้น้ำ
เหรอ
แต่ต้องรอปีหน้ามันจะสวย
ไม้น้ำด่างปลูกในน้ำได้
จะด่างนะเนี่ย
ปีนี้มันดึงมาอย่างนี้มันก็
ใช่ ไม้ประดับ
ปลูกไม่ดียังไงมันก็ไม่บาน
สีเขาด่าง
ปลูกในน้ำได้ อันนี้ก็สวย
อืม ใช่เป็นด่าง นี่ก็คือ
อ้าวคุณนายลีเขาอ่านแป๊บเดียวเขาเลิกหนีเลยเหรอ
ได้ค่ะได้ค่ะ เงียบเหมือนกัน
โป๊ยเซียนแคระ
10 บาท
50 บาท
10 บาททุกกระถาง
อืม
กินสลัด
สะระแหน่ สะระแหน่งามมาก
ไม่ใช่ต้นผีเสื้อไหม 15 บาท
ใช่ ไม่ใช่
เหมือนดอกผีเสื้อ
อันนี้ก็เป็นกระถาง
เป็น
สวย
เฮ้ยร้อนไหม
ร้อน
ร้อนไหมเนี่ย เฮ้ยดูก่อนนี่ อันนี้อะไรต้นอันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย
เฟิร์น
อันไหนคะลูกค้า
เนี่ย
โป่งฟ้าเองปิดน้ำค้างค่ะ
ฮะ
ปิดน้ำค้าง
อ๋อ
นี่นะครับใบเล็กๆในปีกน้ำค้างเหรอ
ค่ะปิดน้ำค้าง
อ๋อ
ตระกูลปิกอะค่ะปิกที่เขาจัดดอกไม้
อ๋อคล้ายๆเฟิร์นเหมือนกัน
ตระกูลเดียวกับเฟิร์นนะคะ
คนดีก็เฟิร์นนะ
ตระกูลเดียวกันค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ดีกว่า
อันนี้เป็นบอนไซเหรอครับ
เป็นชาปัตตาเวียแล้วเราตัดแต่งทำให้มันเป็นโขดขึ้นให้ทำเป็นบอนไซ
คล้ายๆบอนไซเลย
เขาเรียกชาปัตตเวียครับ
ค่ะมีดอกสีขาว
อ๋อมีดอกด้วย
อ๋อมีดอกสีขาว
ดอกขาวขาวม่วงม่วงอะค่ะลูกค้า
ขาวม่วง
อืมสวยอยู่ ฮะ
ๆเขาเรียกอะไรนะครับ
มะยมเงินมะยมทอง
โอ้สวยนะใบสีเหมือนทองแดงนะ
มีพวก เสน่ห์นางพิมพ์
อะไรนะเสน่ห์
เป็นเสน่ห์นางพิมพ์โขดติดกอไม้นะคะตอหินเนี่ยหินธรรมชาติ ด้านนี้ค่ะ
อ๋อ
เขาเรียกเสน่ห์นางพิมพ์เหรอครับ
ค่ะเสน่ห์นางพิมพ์มันเป็นไม้มงคลตัวหนึ่งที่เขานิยม
อ๋อ
เป็นไม้มงคลที่เขานิยมนะ
ค่ะ
โอ้โขดนี่ราคาก็
ไม้มหาเสน่ห์มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ค่ะลูกค้าต้นเล็กก็มี
อ๋อต้นเล็กต้นใหญ่ อ๋อต้นเล็กก็อยู่โน้น
ไซส์เล็กๆก็มี ไม้โชว์หัวค่ะ
โชว์โขด
ค่ะ
อันนี้เป็นไม้หัว
สีเหลืองๆนี่คืออะไรนะฮะ
เคมาค่ะ เคมาด่าง
โอ้ด่าง
เอมาด่าง
สวยอยู่
ใช่ครับ
เป็นคล้ายๆบอนไซนะ ดูหัวนี่
ค่ะ
อันนี้มีดอกด้วยใช่ไหมฮะ
มีดอกค่ะ
สีขาว
ค่ะ
คล้ายๆทับทิมเนาะ
ใบเหมือนทับทิมเลย
มันไม่คล้ายนะคะ
นะ
ต้นมันไม่คล้ายทับทิมมันจะมีหนาม
อ๋อต้นไม่คล้าย อ๋ออันนี้คือบ๊วยน้ำ
บ๊วยน้ำค่ะ
อ๋อ
ไม้เป็นไม้แบบไม้ค่ะ
ไอ้สีเหลืองๆนี่คือพันธุ์อะไรฮะ
อันนี้เป็นตระกูลไอ้เนี่ยตระกูลพญานาคราชอะไรเนี่ยมันชื่ออะไรนะน้อย
ยานาคราช
ทองอำพันธ์เข้ามาชื่อตั้งชื่อว่าทองอำพันธ์
ทองอำพัน
โอ้ยูโฟเบียเป็นกระบองเพชร
อ๋อยูโฟเบีย สีสันสวยงามมาก อ๋อเลี้ยงเป็นกอก็จะสวยมาก
Not strong. No, no, no. It's okay because it's normal. When you plant, it will be go quickly like this one because of too many root. สวัสดีค่ะ
จาก แบล็คเวลเวทจ้ะ
Okay. This one you don't have.
I have
แบ็คเวลเวท
this one. Oh, this one.
แบ็คเวลเวท
1,200.
เขาเขียนว่านินจา
แบล็คเวลเวท
So many.
This one, same, same.
จะ
Yeah, same. This one when it's getting
ใช่
จะ
bigger, it's like 10,000.
ดัง
Quite expensive. And good one,
แก้วสารพัดนึก
really good shape like this. It's exotic plant. So many people buy. Today I also sell every week.
พิงค์บานา น่า
Maybe another time. I'll take this one just now. No problem here.
อันนี้อะไรอ่ะ
I give something because of hot. <laughs> Worry a little bit.
ดูดิ 600มั้ง
ก่อนได้เลย
อืม
โอเค
กล้วยโนโนะเหรอคะ
เดี๋ยวก็คง
สวยค่ะลายสวยเลย
นี่กล้วยโนโนะ กล้วยโนโนะ อันนี้อะไรนะ ซานาดู เขาเป็นซานาดู
You don't have this, no?
ไหน
I have this one, all of them.
อ๋อ
This one.
เคยเห็นซามาดูด่าง
You can see.
Not only one.
มันสวย นี่
No, all of them.
No, inside only one.
Yeah, if you like, I just 200, okay.
Oh, okay. Thank you.
I discount.
Give me one good one.
You can select.
This one's right?
Yeah.
Right. Okay, give me one nice one. I don't know how to select. Good look.
เป็นโล ไว้เป็นเศษเนี่ย
Good look.
นี่
Oh, okay, thank you.
pink
ราคาก็ไม่รู้
I don't know.
pink beautiful
800
หนู850เลยเหรอ
ใช่ค่ะ มีหลายราคาเลยนะ
สวย
มัน
ด่างนี่
มัน Yeah.
อ๋อพิงดากอน
Thank you. Thank you. Thank you.
ราคาไม่ธรรมดา
ดูได้เลยนะคะ
มันต้องตัดต่อพันธุกรรมให้มันเล็กลงเหรอลูกย่อส่วนเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเขาเราตัดเนื้อเยื่อเจริญเขาอะไป
เออ
ที่ 350
วางในอาหาร เป็นสูตรเคมี
อันนี้อะไรนะ
ให้เขาแตก
เออ
ไฟ
กอแตกรากอะ
อะโลคาเซีย
ที่ทำในห้องแลบ
สีขาว
ไฟเด็กไฟเด็ก
เออใช่ไหม
ทำไมสีขาว
อันนี้ก็ส่งก็คือเอากลับต่างประเทศได้ด้วย
ด่าง ด่างฟ้า
อันนี้ส่วนใหญ่ทำส่งออก
อืมอืมส่งออก
มันเป็นการขยายพันธุ์พืชแบบอย่างเร็วอะเราก็ได้พันธุ์ที่
อ๋อ
เหมือนต้นแม่พันธุ์ เพราะว่าเราจะเอาเลือกแม่
คืออะไร
ที่ดู
พันธุ์แล้วเราก็จะตัดเยื่อเจริญเขาอะค่ะ
ออเรนจ์
ของไทย
นั่นตัวนั้น
เหมือนกันทำเหมือนกัน
เหรอลูกของไทยหรือ
เซล่า
ไม่อันนี้
ของไทยค่ะทำเองที่แลบ
ไหน ใช่เหรอ
เซล่า
อ๋อมิ้นท์
หนูจบมาด้านนี้นะหนูก็เป็น
พี่สาวจบ
พี่สาวจบ
ทีนี้เขาเรียกอะไรนะหนู How much is one plant cost?
Start from 200
ไออะไรอะ
350ค่ะ
อะไร
Black Velvet
Black Velvet ค่ะในรูปเลย
เอาในรูป
200 for each depend.
แต่เป็นด่างนะสวยนะ
Just feel free to have a look.
มันก็จะ small อยู่อย่างเงี้ยนะไม่แบบใหญ่ไปกว่านี้
นี่ มันจะใหญ่ขึ้น
อ๋อใหญ่ก็ได้เหรอคะ
อันนี้
โอ้
เนี่ยค่ะ
เออเออ
ถ้าต้นใหญ่ๆก็ขายจะหลายพัน
สวยนะใบจะสวยเลย
สวยสวยคนด่างนะ
แล้วลุงเลี้ยง ลุงเลี้ยงยังไง
อย่างเงี้ยค่ะ ให้น้ำวันเว้นวันได้เลย
สุดยอดเลย
ต้องมีเวลาดู
ไม่ต้องเลี้ยงในตู้อะไรไหม
เพราะอโลคาเซียโอ้โห
ในตู้ก็ได้ค่ะเอาไว้ปกติก็ได้
ตรงห้องน้ำหยอดน้ำ
อันนี้แข็งแรงแล้วเพราะรากเดิน
อาบน้ำไปด้วยก็หยอดห้องน้ำเอาหยอดมากก็ตาย
อันนี้ไม้ขายเยื่อ
เนื้อเยื่อหมดเลยค่ะไม้
อีกนะ
อ๋อมันเทล่านี่ก็สวยนะ
หมดอนุบาลหมดเนื้อเยื่อหมดเลยค่ะ
Black Velvet
ว้าวดูสิ
สวย
ตัวสีชมพู
950
เขาเก่งจังเลย
เป็นด่างเหลืองค่ะ
ดูสิ เนาะเอาน้ำหล่อมัน
อ๋อเอ้ยมันเหมือนวุ้นหรือเปล่า
ก็ยังแพงอยู่
คนไทยทำนะเนี่ยลูก
อันนี้หนูทำเองอนุบาลเอง
เขาเป็นวุ้นหรือเปล่า
เออใช่
ก็เลยได้ราคา
เป็นเหมือนวุ้นนะเจลเออ
ใช่เจลเจลเจล เจลมีอาหารมีหัวอาหารอะไรอยู่ในนั้น
ไม้เด็กเท่าไหร่ แล้วพวกนี้อะไร
คนไทยนี่
แก้วหน้าม้า
อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ประกายทองค่ะ อันนี้เป็นแก้วหน้า
สุดยอด
ส่งนอก
ม้า อันนี้แบบเปลวต้นละ300ค่ะ เลี้ยงต่อได้ ดูได้เลยนะคะ
มอนเซล่าไทยก่อน
อันนี้ค่ะเราอนุบาลมาจากต้นเล็ก
นี่200นี่200
เลี้ยง
มัน
คืออะไรอ่ะ
ๆ
อา
เก็บ
เวลาโต
โบ
ไปขายได้
เขาไม่รู้
เนี่ยค่ะเดี๋ยวรากเขา
อาโบเวฟิ
เอาไข่แยกมาเป็นต้น
เล็กใช่
โอ้ยลาก
จ้ะ
ค่ะอยู่ในราก
ออกแล้วเนี่ย
ถ้าเราพวกนี้ค่ะถ้าเราปลูกในพวกดินอย่างเงี้ยมันจะดู
เห็นรากไหม
ใช่
เหมือนงอกแงกแต่ว่าเขาชอบ แล้วเวลาเราล้างเขาอะค่ะยกเขาออกมาแล้วก็ล้างราก
นี่ไง
ไอ้
เขาจะใส่กลับไปได้
โทษนะลูกโทษอันนี้อันเนี้ย
โกดิอี้
อันนี้
เท่าไหร่
อันนี้ลดได้
เท่าไหร่
650 บาท
อ๋อมันใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ใหญ่ อันนี้ปลูกประมาณไม่กี่เดือน
อย่าระวังรถนะ ครับ